ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Santaya Technology Channel คลิปนี้เป็นซีรีส์ที่ 12 แล้วนะครับ เกี่ยวกับการเรียนรู้อิเล็กทรอนิกส์ด้วยโปรแกรม Tinkercad อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราจะเรียนรู้ในโปรแกรม Tinkercad คลิปนี้ก็คือแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็คือแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ในที่นี้ก็คือถ่านไฟฉาย เรามาดูขนาดต่างๆของแบตเตอรี่นะครับ เริ่มที่ทางขวามือนะครับ ขนาด PP3 ตัวนี้ก็เราจะพบเห็นเป็นถ่านไฟฉายขนาด 9 โวลต์นะครับ เป็นก้อนสี่เหลี่ยม ขนาดถัดไปนะครับ 3A A 3 ตัวนะครับ A พิมพ์ใหญ่ ขนาดตรงนี้ก็จะมีขนาดเล็กนะครับ ตรงนี้เราจะพบเห็นส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะใช้ในรีโมทนะครับ รีโมทแอร์ รีโมททีวีต่างๆนะครับ ขนาดต่อไปขนาด 2A พิมพ์ใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็คือขนาดใหญ่จะใหญ่กว่า 3A นะครับ ตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วเราจะพบเห็นในใช้ในอย่างเช่น นาฬิกาแขวนผนังนะครับ ก็จะเป็นขนาด 2A ขนาดต่อไปขนาด C ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดกลางนะครับ ก็ตัวนี้เราก็จะพบเห็นส่วนใหญ่ก็จะใช้อย่างเช่นเครื่องรับวิทยุนะครับอย่างเช่นเครื่องรับวิทยุ AM FM นะครับที่เราเห็นอย่างเช่นเครื่องรับวิทยุธานินอะไรเงี้ยครับ ขนาดใหญ่สุดขนาด D นะครับ ตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะใช้พวกไฟฉายส่องกบอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อต้องการไฟฟ้ากระแสแรงสูงในการแสงสว่างจ้าๆนะครับทำให้มองเห็นระยะไกลได้ชัดเจนนะครับกำลังไฟหรือกระแสไฟนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของแต่ละของแบตเตอรี่หรือถ่านไฟฉายนะครับเรามาดูแบบที่2นะครับ แบบกระดุม ตัวนี้จะเป็นแบบวงกลมนะครับ จะมีขนาดวงกลม เขาเรียกว่าแบบเหรียญหรือแบบกระดุมนะครับ ก็จะมีขั้วบอกนะครับ ก็จะมีขั้วบวกขั้วลบ อันนี้ขั้วบวกฝั่งขั้วลบ ก็จะเป็นแบบวงกลมนะครับ เราก็จะพบเห็นส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ในนาฬิกานะครับ นาฬิกาข้อมือต่างๆนะครับ หรือในคอมพิวเตอร์ PC Notebook นะครับ ก็จะมีถ่านไฟฉาย backup ความจำต่างๆของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของถ่านไฟฉายขนาด PP3 นะครับ ก็คือเราจะสังเกตตัวนี้ อย่างในเครื่องมัลติมิเตอร์นะครับ เขาก็จะใช้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีขั้วบอกนะครับ ขั้วบวก ขั้วลบ ตัวนี้เป็นแรงดันไฟ 9 โวลต์ ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ก็จะมีขั้วบวกและขั้วลบคงที่นะครับ ขั้วคงที่ อันนี้คือสัญลักษณ์ของถ่านไฟฉายหรือแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีขั้วบวกก็คือขีดด้านยาว ตัวนี้ขั้วลบ อันนี้คือถือว่าเป็น1เซลล์นะครับ ก็คือ1ถ่านไฟฉาย1ก้อนนั่นเอง แต่ถ้ามากกว่า1เซลล์ก็คืออย่างเงี้ยเป็น2เซลล์นะครับ นี่1เซลล์ บวกลบบวกลบก็จะเป็น2เซลล์ มากกว่า2เซลล์ขึ้นไปก็จะเป็นเขาจะเรียกว่าแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็บวกก็คือด้านยาว ลบ ก็คือขีดสั้นนะครับ บวกก็ถ้าจะต่อในแหล่งจ่ายไฟก็จะใช้สายไฟที่เป็นสีแดงนะครับ ลบก็คือต่อสายไฟเลี้ยงวงจรให้เป็นสีดำนะครับ ก็คือเป็นสีของมาตรฐานของสายไฟ เดี๋ยวเรามาดูในโปรแกรม Tinkercad นะครับ ตัวนี้อยู่ในส่วนของ Component Basic ตรงนี้ครับมาที่ด้านขวามือ เรามาดูตัวแรกนะครับ ถ่านไฟฉายแบบเหรียญ Coin Cell คลิกลงไปครับ แล้วก็มาคลิกวางใน โปรแกรม Tinkercad ตัวนี้เป็น ถ่านไฟฉายแบบเหรียญนะครับเขาก็จะมีขั้วบวกแล้วก็ ขั้วลบนะครับ บวกก็คือ positive สีแดงนะครับนำตัวชี้เมาส์มาชี้ก็จะเป็น positive ก็คือสีแดง negative คืออีกขั้วหนึ่งเป็นขั้วลบนะครับ ตัวนี้ก็คือมีแรงดันไฟ 3 โวลต์ ถ้าคลิกลงไปแล้วเขาก็จะโชว์ Coin Cell 3 โวลต์แบตเตอรี่นะครับ เป็น name 2 คือตัวนี้แอดได้ เลือกลงไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เขาก็จะนับต่อเป็นปกติแล้วก็จะเป็น name 1นะครับ มาคลิกอีกครั้งหนึ่งก็จะออกไป pop up ก็จะหายไป คลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นโหลดค่า default ที่แอดเคยเปิดไปแล้ว name 1 อันนี้เป็น name 2 ก็คือแบตเตอรี่ตัวที่ 2 นะครับ เรามาดูตัวต่อไป ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ 1.5 โวลต์ เมื่อคลิกที่แบตเตอรี่นะครับ อันนี้เป็นขนาด 2A ขนาด แรงดันนะครับ 1.5 โวลต์ ก็จะมีขั้วบวกนำตัวชี้เมาส์มาชี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นบวก สังเกตบวกนำตัวชี้เมาส์มาชี้ก็จะเป็น positive ก็คือขั้วบวก ลบก็คือ negative นะครับขั้วลบ ลบก็คือใช้สายไฟสีดำ สีแดงก็จะเป็นขั้วบวก มาคลิกที่อุปกรณ์ของถ่านไฟฉายนะครับ ก็จะขึ้น pop up 1.5 โวลต์แบตเตอรี่ name 2 นะครับ ตัวนี้แอดเคยเปิดไปแล้วเขาจะนับต่อนะครับ name 2 เขาก็คือ 1 ก้อน 1 แบตเตอรี่ คลิกลงไป ถ้าต้องการมากกว่า 1 แบตเตอรี่ อันนี้ 1.5 โวลต์นะครับ ขนาด 2A คลิกเป็น 2 แบตเตอรี่ก็คือถ่านไฟฉาย 2 ก้อนก็คือ 1.5 โวลต์บวก 1.5 โวลต์อนุกรมกันก็จะได้ 3 โวลต์ขนาด 2A นะครับ คลิกลงไปได้สามารถเลือกได้นะครับ 3 ก้อนเป็น 4.5 โวลต์ หรือ 4 ก้อนก็เป็น 6 โวลต์นะครับแรงดันไฟที่ออกขั้วบวกขั้วลบก็ จะ 6 โวลต์นะครับก็คือกรณีเลือก 4 ก้อน อันนี้เป็นชนิด 2A นะครับคลิกลงไปสามารถเลือกเป็นขนาดเล็กลงมานะครับ 3A ก็ได้นะครับก็จะมีขนาดเหมือนกันนะครับ 1 ก้อน 2 ก้อน 3 ก้อนและ 4 ก้อนสามารถเลือกได้ตามความต้องการ ตรงนี้เป็น built-in switch อันนี้คือ no นะครับก็คือแสดงให้เห็นถ่านไฟฉายอยู่ด้านในของกล่องนะครับลองคลิกลงไปคลิก yes ตัวนี้ก็จะเป็นการซ่อนถ่านไฟฉายไว้นะครับถ้าเราจะใช้งานก็ start simulation นะครับก็ตรงนี้ก็จะถูกเลื่อนมาที่ on นะครับก็คือเปิดสวิตช์ ถ่านไฟฉายก็ถูกซ่อนไว้นะครับก็เป็นลางๆให้เราเห็น บวกก็คือแรงดันไฟบวกลบก็คือ negative ถ้าเรา stop ก็จะถูก off นะครับที่ตำแหน่ง off อันนี้ก็คือแบตเตอรี่ แบบก้อนนะครับ เรามาดูอีกแบบหนึ่งครับแบบ PP3 นะครับ ก็จะเป็น 9 โวลต์นะครับ name 3 ก็คือถูกเรียกมาแล้ว 2 ครั้งนะครับก็จะเป็นถ่านไฟฉาย 9 โวลต์ PP3 ก้อนที่ 3 ก็ไม่มีอะไรนะครับตัวนี้ถ้าต้องการหมุนก็คลิกที่ถ่านไฟฉายแล้วก็ คลิกที่ rotate ก็จะหมุนครั้งละ 30 องศา เมื่อคลิกลงไปก็จะมี pop up 9 โวลต์แบตเตอรี่นะครับอันนี้ก็คือ นับต่อไปนะครับเป็นก้อนที่ 3 แล้ว คลิกลงไปนะครับขั้วบวก positive ขั้วลบ negative นะครับก็จะถูกอ้างอิงตามสัญลักษณ์นะครับถ้าคลิกลงไปที่ถ่านไฟฉายแล้วคลิกตรงนี้นะครับสังเกตที่ขั้วของแบตเตอรี่นะครับ คลิกที่ Mirror Component บวกก็จะถูกสลับมาทางขวามือ ลบก็อยู่ทางซ้ายมือกรณีที่เราต้องการ ต่อในวงจรแล้วไม่อยากไขว้สายที่เราต้องเดินในวงจรแล้วมันดูสับสนนะครับสามารถ Mirror ได้คือสลับได้สลับขั้วได้ หรือเราจะสลับกลับก็ได้นะครับปกติค่า default ก็จะอยู่บวกอยู่ซ้ายมือ นะครับ ลบก็จะอยู่ขวามือ แต่ถ้าเป็น อุปกรณ์จริงนะครับที่เป็นถ่านไฟฉาย ค่ามาตรฐานก็คือบวกก็คืออยู่ขวามือซ้ายก็จะเป็นลบ อันนี้คือแบตเตอรี่ 9 โวลต์ขนาด PP3 นะครับ ตอนนี้ต้องต่อเข้ากับวงจรก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะ simulation ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ 3 แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่กระดุมหรือวงกลม แบตเตอรี่ ขนาดเล็กนะครับ 1.5 โวลต์นะครับ สามารถปรับเลือกได้แล้วก็แบตเตอรี่แบบ PP3 นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิกนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรารบกวนสมาชิกกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะรับดูซีรีส์ต่อไปที่เราจะนำเสนอในโปรแกรม Tinkercad แล้วก็จะมาจำลองการทำงาน แล้วก็ทดลองทดสอบให้เห็นเหมือนจริงเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ